นักเรียนนะครับทุกๆคนนะครับครูพยนต์เหมือนวรนะครับแผนกช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิชาวงจรไฟฟ้านะครับรหัสวิชา 20127-2005 นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับเรื่องการแปลงหน่วยกฎของโอห์มกำลังไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้านะครับ สาระการเรียนรู้เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะครับสมรรถนะประจำหน่วยนะครับข้อ1ก็คือมีความรู้เกี่ยวกับการแปลงหน่วยนะครับกฎของโอห์มกำลังไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้าข้อ2เข้าใจวิธีการคำนวณนะครับเกี่ยวกับการแปลงหน่วยกฎของโอห์มกำลังไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้านะครับโดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้นะครับข้อที่1นะครับบอกวิธีการแปลงหน่วยวัดทางไฟฟ้าได้นะครับข้อ2คำนวณตามกฎของโอห์มได้ข้อ3หาความสัมพันธ์ระหว่างแรงดันไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าและความต้านทานได้นะครับข้อ4บอกความหมายกำลังไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้าได้ข้อ5คำนวณกำลังไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้าได้นะครับ เรามาดู เรื่องแรกการแปลงหน่วยนะครับการแปลงหน่วยก็จะมีอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับโดยย่อยๆก็คือการแปลงหน่วยวัดแรงดันไฟฟ้าแรงดันไฟฟ้าหรือโวลเตจมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับคือตัว V นั่นเองนะครับดูตัวอย่างอันแรกนะครับ1ล้านไมโครโวลต์นะครับหรือมิลโวลต์นะครับมีค่าเท่ากับ1โวลต์อันนี้ก็คือหน่วยย่อยๆนะครับหรือเราเอาแบ่งย่อยๆของ1โวลต์นะครับมีค่า ย่อยได้เท่ากับ1ล้านไมโครโวลต์นั่นเองนะครับต่อมา 1,000 ไมโครโวลต์มีค่าเท่ากับ1มิลลิโวลต์นะครับ 1,000 มิลลิโวลต์มีค่าเท่ากับ1โวลต์นะครับ 1,000 โวลต์มีค่าเท่ากับ1กิโลโวลต์นะครับ1ล้านโวลต์มีค่าเท่ากับ1เมกะโวลต์นะครับ ส่วน 1,000 กิโลโวลต์ก็จะมีค่าเท่ากับ1เมกะโวลต์นะครับ ต่อมาเป็นการแปลงหน่วย อย่างที่2ก็คือ การแปลงหน่วยวัดกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า current นะครับมีหน่วยเป็นแอมแปร์หรือตัวย่อตัว A นั่นเองนะครับ1ล้านไมโครแอมป์นะครับหรือมิลแอมป์มีค่าเท่ากับ1แอมป์นะครับ 1,000 ไมโครแอมป์มีค่าเท่ากับ1มิลลิแอมป์นะครับ 1,000 มิลลิแอมป์มีค่าเท่ากับ1แอมป์ 1,000 แอมแปร์นะครับมีค่าเท่ากับ1กิโลแอมแปร์นะครับ1ล้านแอมแปร์มีค่าเท่ากับ1เมกะแอมแปร์หรือเมกะแอมป์ก็ได้นะครับ ต่อมาการแปลงหน่วยวัดความต้านทานไฟฟ้า ความต้านทานไฟฟ้าหรือเราเรียกว่า resistance นะครับ resistance มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับสัญลักษณ์ของโอห์มก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างเช่น 1,000 มิลลิโอห์มมีค่าเท่ากับ 1 โอห์มนะครับโอห์มอ่านว่าโอห์มนะครับ 1,000 โอห์มมีค่าเท่ากับ 1 กิโลโอห์มนะครับ 1 ล้านโอห์มมีค่าเท่ากับ 1 เมกะโอห์มนะครับ 1,000 กิโลโอห์มมีค่าเท่ากับ 1 เมกะโอห์ม นะครับ การแปลงหน่วยวัดกำลังไฟฟ้านะครับ หรือ power มีหน่วยเป็น วัตต์หรือตัวย่อว่าตัว W นะครับ 1,000 มิลลิวัตต์มีค่าเท่ากับ 1 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์มีค่าเท่ากับ 1 กิโลวัตต์นะครับ 1 ล้านวัตต์มีค่าเท่ากับ 1 เมกะวัตต์ นะครับ นะแล้วก็มี สิ่งที่ต้องจำอีกสักนิดหนึ่งก็คือ ในหน่วยของวัตต์นะครับ746 วัตต์มีค่ากับ 1 แรงม้า หรือเราเรียกในภาษาอังกฤษว่า horsepower หรือตัวย่อว่า HP อันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องในพวกของเครื่องกลไฟฟ้าอย่างเช่นมอเตอร์ต่างๆนะครับ เขาจะบอก กำลังไฟฟ้าของมอเตอร์เนี่ยเป็นแรงม้านะครับ อย่างเช่น1ส่วน2แรงม้านะครับ มีกี่วัตต์เราก็เอาไปคำนวณได้นะครับ 746 วัตต์มีค่าเท่ากับ 1 แรงม้า นะครับ ดูตัวต่อมาการแปลงหน่วยวัดพลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าหรือเราเรียกว่า electrical energy นะครับ มีหน่วยเป็นวัตต์ชั่วโมงนะครับ อันแรกนะครับ 1,000 วัตต์ชั่วโมง หรือ 1 กิโลวัตต์ 1,000 วัตต์ก็คือ 1 กิโลนะครับ แล้วก็ชั่วโมงนะครับ หรือเราเรียกตัวย่อๆว่า kWh นะครับ กิโลวัตต์ hour นะครับ หรือ เราจะเขียนตัวย่อหรือ 1 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ 1 unit นั่นเองนะครับ 1 unit ก็คือหน่วยวัดพลังงานไฟฟ้าเหมือนที่บ้านเรานะครับ เรามาดูตาราง นะครับ การเขียนด้วยเลขยกกำลังนะครับ 1 อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ 1,000 โวลต์มีเท่ากับ1คูณ10กำลัง3โวลต์1คูณ10กำลัง3 10กำลัง3ก็หมายความว่าเอา 10 มาคูณกัน 3 ครั้งนะครับ ก็ได้เท่ากับ 1,000 หรือเราเขียนตัวย่อว่า 1 kV นะครับ อันนี้ก็อ่านว่า 1 กิโลโวลต์ ต่อมา 0.001 โวลต์นะครับ ดู ทศนิยมนะครับ มีเลขทศนิยมจำนวน 3 หลักด้วยกัน 3 หลักก็ยกกำลังลบ3นะครับ 1 ก็มาอยู่ข้างหน้าก็หมายความว่า1คูณ10กำลังลบ3โวลต์หรือ 1 มิลลิโวลต์ตัว m ตัวเล็กนะครับตัวต่อมานะครับ 1,000 แอมป์นะครับ มีค่าเท่ากับ1คูณ10กำลัง3แอมป์หรือ 1 กิโลแอมป์นะครับ เหมือนกับด้านบน 1,000 โวลต์ก็คือ1คูณ10กำลัง3โวลต์หรือ 1 กิโลโวลต์คล้ายๆกันนะครับ ต่อมาเป็นแอมป์เหมือนกัน 0.001 แอมป์นะครับก็ทศนิยม 3 ตำแหน่งเหมือนกันก็คูณ 10 กำลังลบ 3 หรือ 1 มิลลิแอมป์ตัวเล็ก m ตัวเล็กนะครับต่อมา 1 ล้านโอห์มนะครับหรือ1คูณ10กำลัง6นะครับ1ล้านสังเกตดู1ล้านก็จะมี0เท่ากับ6ตัวก็หมายความว่า10คูณกัน6ครั้งนั่นเองหรือเราเขียนว่า1คูณ1 m โอห์มหรือ1เมกะโอห์มนะครับจะสังเกตดูตัว m จะเป็นตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ตัว m ตัวเล็กนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับในส่วนของการเขียนแทนด้วยเลขยกกำลัง ต่อมากฏของโอห์มอันนี้ก็คือวงจรไฟฟ้านะครับ E มี I มี R นะครับในวงจรไฟฟ้าก็จะประกอบไปด้วย3ตัวหลักๆนะครับ E คือแหล่งจ่ายนะครับจะเป็นแหล่งจ่าย ไฟฟ้ากระแสตรงหรือไฟฟ้ากระแสสลับก็ได้นะอันนี้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับจะเกิดกระแสขึ้นในวงจรเราเรียกว่า I ในหน่วยเป็นแอมป์นะครับแล้วก็มีความต้านทานเพื่อต้านทานกระแสหรือจำกัดกระแสอยู่นะครับความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มนะครับอันนี้คือ ในวงจรไฟฟ้านะครับ จากความสัมพันธ์เมื่อกี้นี้นะครับ E I และ R จะเขียนได้ว่า I แปรผันตรงกับแรงดันไฟฟ้าและแปรผกผันกับความต้านทานนะครับก็จะเขียนสูตรได้ตามนี้นะครับกฎของโอห์มเขาพิสูจน์มาว่ากระแสเนี่ยแปรผันตรงกับแรงดันไฟฟ้าและแปรผกผันกับความต้านทานหมายความว่ากระแสมากแรงดันก็จะมากไปด้วยหรือแรงดันมากกระแสก็จะมากไปด้วยแต่ถ้าและกระแส หรือ กระแสน้อยนะครับความต้านทานก็จะมากกระแสมากความต้านทานก็น้อยเราเรียกว่าอ่านว่าแปรผกผันนะครับหรือเราจะเขียนสูตรหรือกลับ ข้างสูตรนะครับได้เท่ากับ E เท่ากับ I คูณ R หรือ R เท่ากับ E ส่วน I นะครับเมื่อ I คือกระแสมีหน่วยเป็นแอมแปร์ E คือแรงดันไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์ R คือความต้านทานไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ เพื่อให้จำง่ายยิ่งขึ้นเราจะมีสามเหลี่ยมในเรื่องของไฟฟ้านะครับ E I และก็ R นะครับถ้าเราอยากรู้ตัวไหนก็ให้ปิดตัวนั้นนะครับตัวอย่างเช่น นะครับ ถ้าเราอยากรู้ E E ก็จะมีค่าเท่ากับ I คูณ R นะครับต่อมาเราปิด I I เท่ากับ E ส่วน R พอเราปิด R R เท่ากับ E ส่วน I นะครับ เส้นคั่นระหว่างด้านบนกับด้านล่างก็คือแทนด้วยเครื่องหมายเศษส่วนนะครับส่วนเส้นคั่นในแนวตั้งก็คือแทนด้วยเครื่องหมายคูณนะครับ ต่อมากำลังไฟฟ้าหรือ electrical power นะครับคือผลคูณระหว่างแรงดันไฟฟ้าที่มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับกับกระแสไฟฟ้าที่มีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับกำลังไฟฟ้าก็จะมีหน่วยเป็นวัตต์ตัวย่อคือตัว W นะครับจะเขียนสูตรได้ว่า P เท่ากับ E คูณ I นะครับ สำหรับสูตร P เท่ากับ E คูณ I เมื่อ P คือกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์ E คือแรงดันไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์ I คือกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับ จากสมการที่ 1.4 เมื่อกี้นี้นะครับเมื่อแทน E เท่ากับ I คูณ R ก็จะมี I 2 ตัวนะครับอันนี้คือสูตร P เท่ากับ E คูณ I นะครับ E คูณ I นะครับมี I 1 ตัวนะครับแล้วก็มี I ของ สูตรที่มาแทนค่าคือ E เท่ากับ I คูณ R ก็จะได้ I 2 ตัว I คูณ I ก็เป็น I กำลัง2นะครับคูณด้วย R นะครับอันนี้คือการแปลงสูตรนะครับต่อมานะครับสมการ 1.4 เหมือนกันเมื่อแทน I เท่ากับ E ส่วน R ก็จะได้ E คูณ E กำลัง2 E คูณ E ส่วน R ก็จะได้ E กำลัง2ส่วน R นะครับ อันนี้คือความสัมพันธ์ของ E I R และก็ P นะครับจะได้สูตร เราก็สามารถที่จะเอาสูตรนี้ไปใช้ในการคำนวณในวงจรไฟฟ้าได้หลาย ๆ อย่างครับเป็นตัวเลือกในการคำนวณนะครับต่อมาพลังงานไฟฟ้านะครับพลังงานไฟฟ้าหรือ electrical energy นะครับกำลังไฟฟ้าที่ใช้ไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง มีค่าเท่ากับผลคูณระหว่างนะครับกำลังไฟฟ้า P กับระยะเวลาที่ใช้งานมีหน่วยเป็น วัตต์ชั่วโมงก็คือเอา กำลังไฟฟ้านะครับมาใช้เป็นหน่วยเวลาก็จะได้พลังงานไฟฟ้าขึ้นนะครับหรือเราจะหน่วยอีกหน่วยนึงคือกิโลวัตต์ชั่วโมงนั่นเองนะครับจะได้ว่า U นะครับเท่ากับ P คูณ T กำลังไฟฟ้าคูณด้วย เวลานะครับเมื่อ W คือพลังงานไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์ชั่วโมงหรือกิโลวัตต์ชั่วโมง นะครับ P คือกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์ T คือเวลามีหน่วยเป็นวินาทีนะครับอันนี้คือพลังงานที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเราใช้กำลังไฟฟ้า1กิโลวัตต์นะครับเป็นเวลา1ชั่วโมงเราจะเรียกว่า1ยูนิตนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น1ยูนิตก็คือเท่ากับพลังงานไฟฟ้า1,000 วัตต์ใช้ไป1ชั่วโมงนะครับหรือ1กิโลวัตต์ชั่วโมง นะครับอันนี้นะครับเป็นลิงก์นะครับสำหรับเข้า เรียนใน Google Classroom นะครับอันนี้คือรหัสเข้าห้องเรียนนะครับ V6PYIO5 นะครับแล้วก็มีลิงก์ด้วยนะครับสำหรับโครงการสอนนะครับแล้วใบความรู้ในหน่วยที่1นี้แล้วก็มีแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็แบบทดสอบเพราะฉะนั้นนักเรียนเข้าไปในห้องเรียนนี้นะครับ V6PYIO5 5 หรือ5นะครับ อันนี้ครูก็ฝากไว้นะครับแล้วก็ให้นักเรียนทำแบบทดสอบตามเวลานะครับและแบบฝึกหัดตามเวลาด้วยนะครับเพราะจะมีจำกัดเวลาอยู่ครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียนติดตามใน Google Classroom ด้วยนะครับมีอะไรก็สามารถที่จะสอบถามครูได้ใน Google Classroom ได้เหมือนกันนะครับหรือ นักเรียนนักศึกษา ไม่สะดวกใช้ใน Google Classroom ก็ สอบถามใน Line นะครับ Line นะครับแล้วก็วิดีโอนี้ครูจะอัพไว้ใน YouTube นะครับนักเรียนสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับครูก็ขอจบการเรียนการสอนนะครับหน่วยที่ 1 วิชาวงจรไฟฟ้าเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ